บริษัทอาหารหมานะครับชื่อว่า Bark นะครับเขาเพิ่งทำ private jet อันหนึ่งให้กับเจ้าของหมาเท่านั้นนะครับ แต่เราก็อาจจะงงนะครับ หมาเจ้าของหมากับหมาต้องการ private jet ด้วยเหรอ ซึ่ง jet นี้ครับมันมีทุกอย่างนะครับ มีตั้งแต่เตียงหมาสวนวิ่งให้กับหมา ลูกวิ่งให้กับหมา คือทุกอย่างคือสร้างเพื่อหมาเท่านั้นนะครับ ขายตั๋วนี่ขายอยู่ที่ประมาณ สองแสนถึง สามแสน บาท แต่ว่าเราก็อาจจะงงนะครับ ใครจะไปจ่าย สอง สามแสน บาทเพื่อตั๋วให้กับหมาวะ แต่จริงๆทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เน้นขายจริงๆหรอก แต่เขาเพื่อทำเพื่อ marketing ทำมันเป็นหนึ่งใน content strategy ของเขานะครับ นอกเหนือ content strategy ของเขานะครับ เราไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้ bark dot co นะครับ เราจะเห็นว่าเว็บไซต์เนี่ยเขียนแบบน่ารักมากๆ เหมือนกับว่าหมาเนี่ยเป็นคนเขียนเว็บไซต์อันนี้นะครับ เหมือนกับหมาขายให้กับหมาเอง บอกว่าเฮ้ย I กินแล้วดีนะ คุณก็ควรกินด้วยเหมือนกันนะอะไรเงี้ย แต่มันมันน่ารักมาก มันทำให้แบบคนที่รักหมาครับเขาจะรักเว็บไซต์นี้มากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ content strategy ของเขาก็ค่อนข้าง creative มากๆเนาะ อย่างเช่นเขาเอาหมาเป็นใหญ่จริงๆ เพราะหนึ่งในคอนเทนต์ของเขาอ่ะเขาเอา ซี อี โอ ของบริษัทนี้นะครับเข้าไปในกรงหมา ตอนนี้เราขึ้นเครื่องครับ มันจะมีกรงหมาใช่ไหมที่จะเอายกขึ้นเครื่องใช่ไหมเขาเอา ซี อี โอ คนนี้เข้าไปในกรงหมา เพื่อตรวจสอบว่าเครื่องบิน airline เนี้ย pet friendly จริง ๆ หรือเปล่า ก็คือให้ ซี อี โอ เนี่ยผ่านสิ่งที่หมาต้องผ่านเนี่ยแหละมันบริษัทเขาน่ารักครับ แล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อแบบเหมือนเหมือนเสิร์ฟกับ dog lover จริงๆ มันก็ทำให้ organic search ของเขาเพิ่มขึ้น ถ้าคุณต้องการ copywriter ที่ดี content ที่น่าสนใจ production team ที่เก่งนะครับ Fastwork Freelance ก็สามารถช่วยคุณได้เหมือนกันครับ